นี่ค่ะ ต้นกวักมรกตของเรานะคะ ต้นใหญ่ต้นงามมากเลยค่ะ ต้นใหญ่มากสูงมากค่ะ แต่ว่ากระถางมันค่อนข้างเล็กไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้กวักมรกตของเรานะคะ
นี่กระถางใหม่เรา หม้อหุงข้าวเก่าๆ
และแล้วรัฐก็ไปเจอนี่ค่ะ หม้อหุงข้าวเก่าๆนะคะ หลายสิบปีที่แล้ว ไม่ต้องหาซื้อค่ะกระถาง เราจะเอาหม้อหุงข้าวอันนี้นะคะ มาทำเป็นกระถางของกวักมรกตค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีแยกต้นออกมาใส่หม้อกันเลยดีกว่า
นี่ค่ะ เราจะเอากาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไปก่อน รองก้นเนาะ หม้อหุงข้าวเรามันเป็นรูอยู่แล้วนะคะ ระบายน้ำได้ รองก้น แล้วก็จะเอาแหนที่ช้อนขึ้นมา จากในคลองนะคะ ตากแห้งนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องแห้งมากก็ได้ จะแห้งหรือไม่แห้งก็ได้นะ เอามาเป็นปุ๋ยเฉยๆ แหวกตรงกลางไว้ แล้วเราก็จะใส่ดินเพาะลงไปนะคะ นิดนึง นี่ค่ะรากเยอะมาก เลอะอะไรเนี่ย ก็ลองดู ขนาด ให้มันพอๆกัน ความสูง นี่ อาจจะเอาลึกออกมา แล้วก็ดันก้น แต่รากมันเยอะมาก มันแบบควรจะเปลี่ยนนานแล้ว โอ้ ดูดิ เพื่อนๆ มันเป็นตุ่มใหญ่มาก เราจะถอดออกมาไง อันนี้แยกก็ได้นะ แยกเป็นหลายต้นก็ได้ ต้องค่อยๆออกมา โห คือมันใหญ่มากเพื่อนๆ ค่อยๆแงะออกมา โอ้โห ได้แล้วจ้ะ เราจะเอาปลูกไปทั้งหมดเลยนะ ขี้เกียจแยก ให้มันโตในนี้ ก็จัดทรงจัดอะไรให้เรียบร้อย แบบนี้นะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ดินเพาะ ดินเพาะก็จะมี ซื้อดินถุงมา แล้วก็ผสม ขี้แพะนะคะ ดิน3ส่วน ขี้แพะ1ส่วน นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หากระถางตั้งนาน จะพยายามไม่ซื้อกระถางนะคะ จะหาแบบ ของเหลือใช้มา ปลูกต่อ มันจะเกิดประโยชน์มากกว่า สวยงามพระราม8แล้วเราก็ซื้อสีอะไรมาทาหม้อหุงข้าวให้สวยงาม แค่นี้ก็ แจ่มเลย เป็นมูลค่าขึ้นมาเลย ดูมีค่าขึ้นมาเลยค่ะ พอมีกวักมรกตลงไปในหม้อหุงข้าว <laughs> ดูแบบโหเลอค่าเลย
Oh no!
แล้วก็ คลุมด้วยกาบมะพร้าวสับสักหน่อยหนึ่ง ให้มันชื้น เสร็จแล้ว แล้วก็รดน้ำปกติเลยค่ะ รดน้ำปกติเลยค่ะ ได้กระถางใหม่แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้กระถางใหม่แล้วนะคะ
สวยงามมาก
กวักมรกตของเรานะคะ พอเปลี่ยนกระถางแล้วสวยงามเลยจ้ะ ถ้าทาสีหม้อหุงข้าวอีกสักหน่อยนะ เลอค่ามาก จ้า กวักมรกตของเรานะ จับหันมาทางนี้หน่อย